สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกิจกรรมประจำเดือนเมษายนเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ประจำอยู่เมืองกิฟเฟนนะครับนะ เมื่อถึงระยะเวลากิจกรรมเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับนะ เมื่อคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วต่อไปมันก็จะให้มันก็จะ ให้เราไปกำจัด GOBLIN นะครับ GOBLIN ก็จะอยู่ภายในเมืองกิฟเฟนนะครับ ผู้เล่นก็ สามารถเดินหาได้นะ กำจัด GOBLIN หนึ่งตัวนะครับนะ ก็เรียบร้อยนะครับกำจัด GOBLIN แล้วเราก็ไป คุยกับ เอ็น พี ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อ รับ รางวัลจากกิจกรรมนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ผู้เล่น sea Server ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ไปดู รายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดนะครับ จากการประกาศทางการของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะ เพื่อจะได้รู้ว่ากิจกรรมของ sea มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ